ถ้ามันงามกะว่ามันใหญ่ขึ้นมันสิงามกันเฮาก็จังเอาต้น ใดต้นหนึ่งออกนะครับสับวางนะครับพี่น้องเนาะสลับฟันปลาไปสองแถว จังเอาต้นนี้ออกเนาะ แถวพูนเฮาก็ไปเอาต้นพูนออกจังซี่นะครับแล้วก็มาเอาต้นนี้ออกแล้วไปเอาต้นพูนออกจังซี่นะครับสลับฟันปลานะฮะ หรือ เฮาจะบ่ออกเลยก็แล้วแต่เฮาแต่ว่าเฮาก็ดูแลให้มันได้แค่นั้นเองนะครับพี่น้องครับเป็นหยังจึงปลูกที่แต่ที่แรก คือ นะครับเพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ กว่าเขาจะโตสมมติว่า ตอนนี้เขาปลูกสี่ร้อยต้นเนาะในเนื้อที่สองไร่ครึ่งนะฮะ สี่ร้อยต้นแต่ก่อนมันห้าร้อย ที่นี่ ถ้าเขาปลูกห่างเขาสิได้แค่สองร้อยต้นนะครับหรือสองร้อยห้าสิบต้นนะฮะ เต็มที่เนาะ ก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ ในเมื่อเขาสิปลูกห่างแล้วใส่เวลาโดนบ่เกิดประโยชน์นะครับ เนาะในช่วงที่เฮา อ่ารอผลผลิตเนี่ย เฮาปลูกที่บ่ผิดเลยนะครับพี่น้องครับ ก็คือจังสีติล่ะนะครับต้นมันซ้ำกันเบิดเลย นะครับมันดกทุกต้นน่ะมันก็ได้ทุกต้นน่ะเนาะ ถ้ามันแหย่กันอีหลีมันใหญ่ขึ้นมันงามกันเฮาจังเอาออกตอนนั้นมันเลี้ยงเฮาไว้แล้วสองต้นก็ซ้ำสี่ร้อยต้นนะครับตอนนี้นะฮะเนาะหรืออาจสิซ้ำห้าร้อยต้นเลยก็ว่าไปนะครับถ้าต้นมันใหญ่กว่านี้นะฮะ แต่ว่าในช่วงปีแรกเฮาสวัสดีอากาศยามเย็นครับพี่น้องครับโอ้ย เป็นจังใดเนาะจังหวัดอื่น ฝนตกดีบ่ อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลฝนบ่ตกเลยพี่น้องเอ้ยสามเดือนละ นะครับ ตั้งแต่ สามเดือนย่างเขาเดือนที่สี่แล้วครับพี่น้องครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ่นละนะฮะ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการ นะครับปลูกฝรั่ง แล้วก็วิธีการ ห่อนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็วิธีการเอาผลผลิตในช่วงหน้าแล้งนะครับ ช่วงที่น้ำบ่พอนะครับขาดขาดเขินเขิน นะครับ กะ ควรเสียจังใดนะครับพี่น้องเนาะ นะครับในช่วงหน้าแล้งนะฮะ นี่นะครับเด้อ ผลผลิตเฮาก็บ่ต้องเอาดกแห้งนะครับบ่ต้องเอาดกแห้ง บ่ต้องเอาหอดร้อยลูกดอกนะครับพี่น้องครับเอาต้นละสามสิบ สี่สิบนะครับห้าสิบกะ หกสิบกะพอดีล่ะนะครับพี่น้องครับเนาะประมาณนี้ล่ะนะฮะ นี่นะครับเด้อเบิ่งเด้อ นี่ครับ นี่คือผลงานนะครับ หลังจาก แม่บ้านห่อนะครับ นะครับพี่น้องเนาะ ต่อจากนี้เราก็จะทำการค้ำบ่ให้เพิ่นหักบ่ให้เพิ่น เป๊ะนะครับมึงตีละพี่น้อง ตั้งแต่กิ่งเดียวนี่ก็ ไว้เป็นสิบหน่วยละมั้งนี่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหน่วยพี่น้องครับสิบหน่วยเด้อครับเด้อนับเบิ่งดีๆเด้อ นี่ครับพี่น้องครับต้นนี้นะฮะ นี่ครับเอาซ้ำนี่พอดีครับพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่พอดี อันนี้คือรุ่นที่สามแล้วหลังจากปลูกมา สิบเดือนนี่ครับเดือนที่สิบเอ็ดแล้วนะฮะ หลังจากปลูกมาสิบเดือนนะครับพี่น้องครับ รุ่นแรกบ่าวทัดทำการเอาไว้ต้นละสองสามลูกนะครับ รุ่นที่สองไว้ต้นละประมาณยี่สิบถึงสามสิบลูกนะครับสิบกว่าลูกนะฮะ รุ่นนี้ก็จะขยับขึ้นมานะครับพี่น้องรุ่นที่สามนี่ก็จะขยับขึ้นมาเป็นหกสิบลูกนะครับบ่เกินหกสิบลูกเจ็ดสิบลูกนะฮะ นี่นะครับเด้อ นี่ครับแม่นเบิดละครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่าเพิ่นก็จะ ห่อถุงน้ำหนาไปก่อนนะครับแบบนี้เลยนะฮะ แล้วเพิ่นก็จะกลับมาห่อกระดาษตามตูดไปอีกคนผู้เดียวเฮ็ด ในสวนพี่น้องนะฮะ นี่นะครับเด้อ นี่ครับ พี่น้องครับนี่ครับ ถ้าจ้างเขามันกะเขาบ่อยากมาพี่น้องบ่แม่นว่าบ่อยากจ้างดอกมันแดดนะครับมันแดดมันเฮ็ดได้แต่ยามเช้ายามแลงนะครับพี่น้องครับ ยามเช้ากับยามแลงนะฮะอากาศเย็นๆเฮ็ดฮอดทุ่มสองทุ่ม ก็จะมีการซอยกันอยู่นะครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่าวทัดก็คือสิเอาแต่ใจในละซอยนะครับ เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวหลายก็เมื่อยก่อนละละเมื่อยก่อนนะฮะสู้แม่บ้านบ่ไหวนะครับ พุ่นครับพี่น้องครับ สิทนขายบ่พี่น้องนะ ปลูกจะปลูกหน่อย นะครับปลูกปลูกให้ทุกไปโลดนะครับรวยก็ให้มันรวยไปโลดนะฮะอย่าสิไปใส่คำว่า เอาไปทดลอง ปลูกสิบต้นยี่สิบต้นบ่เกิดประโยชน์ครับพี่น้องครับนอกจากพี่น้องเอาไปปลูก ผสมผสานนะฮะพี่น้องครับกับพืชอื่นๆไปแจมกันเนาะ เกิดความหลากหลายแต่ถ้าสิปลูกเป็นปลูกเป็นเชิงเดียวแบบบ่าวทัดนี่คือต้องปลูกให้เราอยู่ได้นะครับ ในเนื้อที่สองไร่ ในเนื้อที่สองไร่หาอ่าในเนื้อที่สองไร่ครึ่งนะพี่น้องครับเนาะ บ่าวทัดปลูกไป สี่ร้อยต้นนะครับสี่ร้อยต้นเพราะว่าก่อนหน้านี้มันหาร้อยต้นก็จริงอยู่แต่ว่าเอาออกนะครับ เอาออกเนาะมันบ่ไหวจริงๆนะครับ เฮาเอาซ้ำเฮาอยู่ได้เพราะว่าต้นเพิ่นใหญ่ขึ้นเนี่ยเฮาก็ต้อง ทำการ ขุดออกอีกได้พี่น้องนะฮะขุดออกอีกนะครับต้นเว้นต้นนะฮะ ในช่วงแรกที่เฮาปลูกนะครับใหม่ๆเนาะนะครับ จากปีแรกไปหาปีที่สองนะครับพี่น้องเนาะ นะครับที่สามที่สี่ก็แล้วแต่ต้นแล้วแต่ดินเฮางามบ่งามต้นเฮางามบ่งามนะครับ ถ้ามันงามกะว่ามันใหญ่ขึ้นมันสิงามกันเฮาก็จังเอาต้น ใดต้นหนึ่งออกนะครับสับวางนะครับพี่น้องเนาะสลับฟันปลาไปสองแถว จังเอาต้นนี้ออกเนาะ แถวพุ่นเฮาก็ไปเอาต้นพุ่นออกจังซี่นะครับแล้วก็มาเอาต้นนี้ออกแล้วไปเอาต้นพุ่นออกจังซี่นะครับสลับฟันปลานะฮะ หรือ เฮาจะบ่ออกเลยกันแล้วแต่เฮาแต่ว่าเฮาก็ดูแลให้มันได้แค่นั้นเองนะครับพี่น้องครับเป็นหยังจึงปลูกที่แต่ที่แรก คือ นะครับเพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ กว่าเขาจะโตสมมติว่า ตอนนี้เขาปลูกสี่ร้อยต้นเนาะในเนื้อที่สองไร่ครึ่งนะฮะ สี่ร้อยต้นแต่ก่อนมันห้าร้อย ที่นี่ ถ้าเขาปลูกห่างเขาสิได้แค่สองร้อยต้นนะครับหรือสองร้อยห้าสิบต้นนะฮะ เต็มที่เนาะ ก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ ในเมื่อเขาสิปลูกห่างแล้วใส่เวลาโดนบ่เกิดประโยชน์นะครับ เนาะในช่วงที่เฮา อ่ารอผลผลิตเนี่ย เฮาปลูกที่บ่ผิดเลยนะครับพี่น้องครับ ก็คือจังซี่ติล่ะนะครับต้นมันซ้ำกันเบิดเลย นะครับมันดกทุกต้นน่ะมันก็ได้ทุกต้นน่ะเนาะ ถ้ามันแหย่กันอีหลีมันใหญ่ขึ้นมันงามกันเฮาจังเอาออกตอนนั้นมันเลี้ยงเฮาไว้แล้วสองต้นก็ซ้ำสี่ร้อยต้นนะครับตอนนี้นะฮะเนาะหรืออาจสิซ้ำห้าร้อยต้นเลยก็ว่าไปนะครับถ้าต้นมันใหญ่กว่านี้นะฮะ แต่ว่าในช่วงปีแรกเฮาปลูกใหม่ๆเนี่ย เฮาต้องให้มันเลี้ยงเฮาก่อนนะครับก่อนที่เราจะอยู่ไม่ได้นะครับเราต้องให้เขาเลี้ยงเฮาเราก่อนนะฮะ ก็คือบ่าวทัด พี่น้องครับเนาะ ตัดทำสาวพุทราไปแล้วนะฮะสามรถเนาะ ตัดทำสาวไปแล้วนะครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับก่อนสิกลับมา อ่ะอยู่ในวงจรของ ฝรั่งนะครับพี่น้องเนาะกิมจูนะฮะ ไป ไปเบิงนะครับไปเบิงตอนนี้ทำกำลังไถ แหงก็เตือนกับไถเข่าพี่น้องเอ้ย รถยี่หกแรงหนึ่งพี่น้องนะครับ ไถได้เสยนะครับนี่ครับ นี่ครับดีบดีเบาทัดปลูกเพิ่มเลยนี่ครับนี่แถวหนึ่งนี่แถวหนึ่งเนาะ อ่าเป็นรอยกว่าต้นนะครับอยู่นี่เนาะ แถวละหกสิบต้นนะฮะ ห้าสิบต้นนะครับพี่น้องครับนี่ครับแตกแล้วเด้อครับเด้อ พี่น้องครับบางต้นก็แตกแล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับ อ่ะอากาศ ก่อนหน้านี้เพิ่นร้อนนะครับพี่น้องครับเนาะ เพิ่นก็จะมีอาการ อ่าปลายตกในจักหน่อยพอตกกลางคืนมาเพิ่นก็จะปลายตั้งนะครับปลายตั้งโคโดเกเดเลยล่ะ ถามว่าเบ้าทัดให้น้ำบ่ให้เด้อครับเด้อให้อยู่นะฮะ ให้น้ำอยู่สังเกตเบิ่งมองเบ้าทัดไถไปบางหันนี่นะครับพี่น้อง เนี่ยด้านล่างมันจะเปียกเลยนะครับจะเปียกแบบนี้เลยนะฮะด้านบนแห้งช่างมันนะครับแต่ด้านล่างมันชุ่มนะฮะนี่ครับ นี่ครับกำลังแตกตาพี่น้องเลยนี่ กำลังแตกตานะครับเด้อนี่ แตกตาสนั่นเลยพี่น้องครับช่วงนี้นะฮะ หลังจากตัดมือแรกนะครับนับไป สองสัปดาห์เขาก็จะเริ่มแตกนะฮะเริ่มแตกสำหรับตอน้อยตอใหญ่ก็จะแตกนะครับ พร้อมๆกันไปนะฮะ นี่ครับแตกเบิดละละแตกทุกตอละละคิดว่านะครับแต่ว่า กะมีตัวสั่นตัวยาวตัวสูงตัวต่ำนะครับพี่น้องครับนี่ครับ นะครับนี่ครับ นี่ครับ หลายต่อท่านหลายต่อหลายท่านขี่รถผ่านไปผ่านมาแน่คือได้ตัดถิ่มเนาะบักท่านแสบว่าสันนี่ตัดถิ่มเฮ็ดหยังเนาะพัดว่า โอ้ยผมบ่ได้ตัดถิ่มดอกพ่อก็เลยว่านะฮะ มันต้องทำสาวจังสี่สุปี นะครับ เอ้าแม่นบ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย นะฮะนี่ครับเพิ่นแตกแตกออกมาเด้อครับเด้อนี่เด้อครับเด้อ ให้เพิ่นแตกออกมาเป็นสิบ สิบนอสิบแหนงโลดพี่น้องเอ้ยเฮาจะเฝ้าไป หักแปลออกนะครับให้เพิ่นสูงจักประมาณพุ่นละเป็นเมตรพุ่นละเฮาจังเริ่มทำการเลือกนะครับเลือกที่จะ ไว้ นะครับ อ่าต้นไหนหันไปทิศทางใดนะครับพี่น้องครับเนาะแล้วแต่นะครับ สองงาสามงาต้นนี้เอามาปลูกซ่อมนะครับตะกี้เป็นต้นเหรียญทองนะครับตอนนี้เอาแสงทองมาใส่แทนนะฮะ ขุดออกนะครับของประแสบยุ่นเข้าป่านะครับพี่น้องเตะเข้าป่าคุณ ของบ่แซ่บนะครับพี่น้องครับเนาะปลูกไปกับเปลืองเนื้อที่เฮาซื่อๆนะครับถามว่าตัวผู้บ่มันก็ตัวผู้อยู่ในใจคนนะครับ จริงๆแล้วมันบ่แม่นตัวผู้ เพราะว่าเขาก็มีผลผลิตคือกันนะฮะ ก็แล้วแต่จะคิดกันไปแตกต่างกันออกไปนะครับว่าทัดว่ามันเปลืองเนื้อที่โดยใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่า แสงทองเฮานี่ก็ดกจนงากองแล้วพี่น้องนะฮะไว้ดกกว่านี้ก็คงจะ บ่ไหวนะครับรสชาติก็จะเปลี่ยนไปโดยใช้ประโยชน์นะครับพี่น้องครับเนาะ ก็จะมีโตแตกแล้วบ่แตกก็มีนะครับ ตัวนี้บ่ทันแตกเพราะว่าตัดห่างกันอยู่สี่มือ นะครับ ส่วนด้านหน้าน่ะแตกต่อแล้วนะครับแตกก่อแล้วนะครับพี่น้องครับเนาะอากาศยามเย็นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าเพิ่งไถ ไถสวนแล้วเดี๋ยวจักหลอกมุนี่ไล่มาตั้งแต่ ไล่มาตั้งแต่สวนฝรั่งกิมจูพี่น้องไล่มาประมาณสี่ไร่ ไถแล้วไปละสี่ไร่นะครับพี่น้องเนาะเหลืออยู่ไร่นึงนี่ละนะครับไร่กลัว นี่ครับพี่น้องครับสิพามาเบิ่งนะครับคุณประโยชน์ของการตัดทำสาว เฮาได้หยังแน่นะครับพี่น้องครับเนาะหนึง นี่ครับไม้ นะฮะ ไม้ที่เราได้นะครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ สำหรับผู้บ่ค้านเนาะก็จะซื้อถังกิโลมาแล้วพี่น้อง เตาถ่านมาแล้วพี่น้องนะครับ ทำการค้อนระบาดนี่เอาเวลาว่างนะครับพี่น้องเนาะ หลังจากแล้วในหัวในสวนกลางค่ำกลางคืนก่อนค่ำหรือยามเช้านะฮะ ก็จะค้อนใส่ถังใส่ถังแล้วก็ทำการ จุดไฟนะครับจุดเตานะครับพี่น้องเนาะได้ถ่านพี่น้องครับ ได้ถ่านเป็นสิบกว่าสอบพุ่นละนะครับพี่น้องครับนี่ สิบยี่สิบสอบพุ่นละพุ่น ปูนอีกกองหนึ่งพี่น้องนี่กองหนึ่งนี่อีกกองหนึ่ง นะฮะแต่ว่าบ่ท่านบ่ได้เผาเองนะครับจะเอาไปให้พ่อใหญ่เผาให้นะครับพี่น้องเนาะเอาไปให้พ่อเผาให้นะฮะ แล้วแต่เพิ่นสิเผานะครับแล้วแต่เพิ่นสิสุมนะฮะเอาไปให้ผู้เฒ่าเฮ็ดเพราะว่าทัดงานหลายๆนะครับพี่น้องเนาะก็ต้อง <coughs> คนไปให้พอนะครับ อ่าโซนทั้งนี้ บ่ทันได้ไถครับพี่น้องครับบ่ทันได้ไถก็จะแนวนี้นะครับดินแก่นๆแนวนี้นะฮะดินแก่นเป๊ะเลยนะฮะ เนี่ยบ่ทันได้ไถนี่ดินแก่นโป๊ะเลยนะครับพี่น้องครับ อย่าว่าแต่สี่สิบแรงนะพี่น้องนะครับ ไถบ่อยากเข้าเลยเนี่ยครับสามเก่าสี่สิบแรงเนี่ยไถบ่อยากเข้าเลยแหละนะครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่าวทัดไถไปว่างั้นนี่ครับ ยันมานะครับโซลิก ยี่สิบหกแรงนะครับพี่น้องครับเนาะโอ้แห้งของเขาอยู่ด้วยครับเด้อ ที่แรกเอามาว่าตั้งผานบ่ได้บ่นะครับ คือไถยากแท้นะฮะ เฮ็ดไปเฮ็ดมา ไถได้เสยครับพี่น้องครับนี่ครับบ่มีหยังเก่งเกินคนนะครับเด้อ ความพยายามอยู่ใส่ความสำเร็จอยู่หันครับพี่น้องครับบ่าวทัด ปรับผานปรับผานขี้เมาปรับจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย ปรับความสูงความต่ำของผานหน้าผานหลังนะครับพี่น้องครับ อ่าหมายถึงว่าผานกกผานเหงานะครับผานกกผานปลายนะฮะ พี่น้องครับตำซะตำไส้เบิดเตา ต่อกะ เหรียญกับต่อไม้แดงพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เหรียญเอาผานขี้เมาข่อยเด่นโด่งรถ กระเด็นด้อนรถพี่น้องเลย เอาขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตาม ช่องเกษตรอีสาน Channel มาโดยตลอดนะครับพี่น้องครับยามเย็นอากาศ ประมาณนะครับเวลาตอนนี้หกโมงห้านาทีแล้วนะฮะ ต้นน้อยๆก็จะ จังสี่แล้วครับพี่น้องครับเนาะนี่ผลผลิตเพิ่นกับพ่อมีให้ห่ออยู่นะครับ พอมีให้ห่ออยู่นะฮะ ต้นละสิบยี่สิบสามสิบหน่วยนะครับพี่น้องครับเนาะดีกว่าเฮา ปล่อยให้เนื้อที่เฮาเป็นที่ ว่างเปล่าหรือว่าปลูกในสิ่งที่บ่เกิดประโยชน์นะครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ละครับพี่น้องครับการเกษตร เต็มร้อยเลยนะฮะการเกษตรล้วนๆนะฮะ ปลูกฝรั่ง ข้อดีของเขาก็คือ เขาให้ผลผลิตทั้งปีถ้าเฮาบ่ทำสาวนะฮะการทำสาว เฮาทำสาวแบบพุทราบ่ได้เพราะว่าตัวนี้เฮาต้องรูดใบรูดใบเอา เด็ดยอดเอานะครับแต่งยอดรูดใบอย่างเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรูดใบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือรูดใบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องเนาะ มันก็จะออกเป็นรุ่นนะครับถ้าบ่รูดมันก็จะออกเป็น อ่า อ่าถ้าถ้าถ้ารูดมันจะออกเป็นชุดนะครับเป็นชุดเลยนะฮะพร้อมกันทีเดียว แต่ถ้าไม่รูดมันจะออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับพี่น้องครับออกมาเรื่อยๆบ่จบบ่สิ้นนะฮะนี่ครับ นี่ครับห่อไปผู้เดียว มือละแถวได้พี่น้องนี่นี่มือละแถวได้ครับนี่ นะครับได้แต่ยามเช้ากับยามแลงนะฮะ เฮาเฮ็ดคือเขาบ่เป็นเฮาก็ไปเฮ็ดแนวอื่นติพี่น้องเนาะนะครับ บ่เฮ็ดอยู่ซื่อๆก็สิเสือกหายติ นะครับ บัดนี้ สิมาบอกพี่น้องนะครับสำหรับผู้อยากปลูกเนาะ สำหรับฝรั่งกิมจูนะครับข้อดีของเขา มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีของเขาก็คือเขาออกผลผลิตทั้งปีอย่างที่บอกนะฮะข้อเสียของเขาก็คือเขาต้องห่อนะครับ แค่นั้นเองบ่มีหยังนะครับแล้วก็ เขาอยู่ได้แค่ หกถึงเจ็ด ปีนะครับ เต็มที่นะฮะก็แล้วแต่ดิน แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ความดูแลแล้วแต่การดูแลของแต่ละบุคคลไปนะครับแต่ละสวนแต่ละฟาร์มก็ว่าไป นะครับ บาดนี้ ข้อดีของเขามีหลายอย่างก็คือหนึ่ง นะครับ เฮาปลูกเฮาก็ได้กินเองนะครับ ลูกสวยๆงามๆได้กินเองได้ขายนะครับ บ่ทนเอาเงินเงินมาหอดสวนนะครับพี่น้องเนาะ ปุ๋ยก็ใส่แค่ขี้งัวกับสูตรสิบหกนะฮะแล้วก็น้ำมักนะครับ น้ำมักนี่แล้วแต่เฮาเสียดขึ้นมานะครับศึกษากันได้นะครับบ่บ่มีข้อเสียหายนะฮะ ศัตรูเพิ่นก็จะมีพวกเพลี้ยแป้งนะครับ แล้วก็แฮชแท็กโน้ตนะฮะแฮชแท็กโน้ตจะเป็นยังไงนะแฮชแท็กโน้ตเดี๋ยวจะพาไปดู มันก็จะเป็นลูกบ่งามล่ะพี่น้องครับมันก็จะเป็นลูกกากๆนะฮะเป็นลูกกากเป็นลูกสากๆนะฮะ ถามว่า พี่น้องเห็นแนวนั้นแล้วพี่น้องอยากห่อบอหรืออยากเด็ดถิ่มหลายต่อหลายท่านอยากเด็ดถิ่มแต่ว่าถามว่าเด็ดถิ่ม ถูกหรือผิดผิดครับนะฮะเด็ดทิ้งผิดนะฮะนี่ครับ ก็จะมีลูกงามลูกบ่งามนะครับลูกซ้ำนี่ก็ถือว่า นะครับ ห่อเลยนะครับอย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ก็ห่อเลยนะฮะอย่าทิ้งนะฮะเพราะว่า ยุคนี้สมัยนี้นะฮะบ่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าบ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยนะครับหันมามัก ฝรั่งแช่บ๊วยนะครับพี่น้องครับฝรั่งแช่บ๊วยทำยังไง เราไปศึกษาใน YouTube นะครับ ซื้อสีผสมอาหารแล้วก็น้ำตาลนะฮะ ทำการฝานให้สวยๆนะครับพี่น้องเนาะ กระดาษทรายคัดหรือแนวอะไรก็ตามสร้างละเอาให้มันงามนะครับพี่น้องครับแล้วเราก็ไปคลุกเข้าให้เข้ากัน กับสีกับน้ำตาลกับน้ำเชื่อมก็ว่าไปนะครับพี่น้องครับเนาะที่นี่เราก็ไปแช่เย็นทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ขายนะฮะ สำหรับฝรั่งแช่บ๊วยนะครับ ฝรั่งนี่บ่ได้ถิ่มเลยนะฮะ นอกจากมันสุกจนเฮาบ่ฮู้ว่ามันสุกนะฮะมันเละแค่นั้นเองนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับข้อดีของเขาคือ เมล็ดเขาจะน้อยกว่าฝรั่งแป้นนะฮะฝรั่งแป้นส่วนมากเขาจะมาทำแช่บ๊วยนะครับแต่บอกไว้เลยว่าฝรั่งแป้นสู้ฝรั่งกิมจูไม่ได้หลังจากทำแช่บ๊วยไปแล้วนะฮะ อันนี้คือบ่าวทัด นะครับได้สัมผัสมาแล้ว ฝรั่งแช่บ๊วยเนี่ยทำเมล็ดหลายเนี่ยเขาสิเสียอารมณ์นะครับเขาสิได้กินแค่ อ่า เนื้อนอกนะครับเนื้อในเราไม่ได้กินเพราะว่าเมล็ดเยอะเกินไปกินไปก็กลัวเป็นไส้ติ่งนะฮะ แต่ ถ้าฝรั่งกิมจูเนี่ยเมล็ดมันหน่อยพี่น้องครับกินแล้วมันฟินนะฮะมันฟินมันนุ่มมันหวานมันกรอบนิดๆนะครับพี่น้องครับหวานหอม ฉ่ำนะครับพี่น้องครับเวลาเราไปเฮ็ดแช่บ๊วย ถามว่าเสียไหมไม่เสียนะครับคุณอย่าเด็ดทิ้งนะฮะ มันจะเป็นแฮชแท็กโน้ตแฮชแท็กเน็ตอะไรอะไรก็ช่างมันปล่อยให้มันเป็นไปเลยนะฮะสำหรับลูกที่เป็นส่วนลูกที่ไม่เป็นเราก็ได้ขายเป็นผลผลิตนะครับขายสดนะฮะ ขายผลสวยนะครับส่วนลูกที่เป็นเราก็ไปทำแช่บ๊วยนะครับราคาอัปเกรดขึ้นมาจาก สิบบาทเป็นยี่สิบบาทนะครับต่อลูกเลยนะจะบอกให้นะฮะเท่าตัวนะฮะ เอาข้อมูลดีๆบ่าวทัดเอามาฝากมาตอนพี่น้องนะครับพี่น้องเนาะอันนี้คือไส้เดือนฝอยนะครับนี่ครับไส้เดือนฝอยเด้อครับเด้อ นี่ครับอาการเนี่ยนี่เป็นไส้เดือนฝอยถามว่าขุดทิ่มเสีย เสียดายบ่อย่าไปเสียดายนะครับ เสียดายได้แต่อย่านะครับอย่าไปเอาไว้เลยนะฮะขุดทิ้งได้เลย เนี่ยไส้เดือนฝอยพี่น้องครับเนี่ยราก ขดรากงอนะครับรากปมนะฮะ ระบบรากไม่เดินนะฮะ ถามว่าตอนนี้ สามารถที่จะรักษาได้ไหมอย่าดีกว่านะฮะขุดทิ้งเลยนะฮะ ขุดทิ้งเลยเพราะว่าถ้าปลูกถี่แบบนี้มันไม่เสียหายนะฮะ ยังไงต้นนี้มันโตขึ้นมามันก็คุมอยู่แล้วนะครับพี่น้องเนาะขุดทิ้งได้เลยนะฮะเนี่ยคือการปลูกที ผลดีของการปลูกทีนะครับพี่น้องเนาะ ไส้เดือนฝอยเวลาขุดออกไปแล้วให้พี่น้องเอาฟูรดานหรือนะครับ เอานะครับพี่น้องครับโดโรไมเมื่อวานนะครับเด้อพี่น้องครับ ฆ่าเชื้อในดินนะครับผึ่งดินให้แห้งก่อนนะฮะถ้าจะปลูกแซมก็ปลูกไปนะครับพี่น้องครับ ไม่ต้องรองพื้นนะครับถ้าจะรองพื้นรองด้วยโดโลไมต์หรือ อ่าฟูรดานนะครับพี่น้องครับ เบิ่งที่ละพี่น้องความชุ่มของน้ำหยดได้นี่พี่น้องครับนี่ อิทธิพลของความชุ่มของน้ำหยดนะครับพี่น้องครับมันหัว มันหัวมันก็เลยซึมมา อยู่ใต้ดินเฮานี่บ่แม่นน้อยเลยได้น้ำพี่น้องครับ ไถง่ายถ้าชุ่มฝนตกอยากให้ฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ยมันบ่ตกเฮ็ดจังใดล่ะนะครับเนาะ มันบ่ตกก็ต้องปล่อยให้มัน ไปตามกาลเวลาของมันนะครับแต่ละผู้ผู้อ่าแต่ละ ภูมิภาคของ ผู้ละมีอ่าผู้ผู้มีประเทศของแต่ละภาคมันบ่คือกันนะครับพี่น้องครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับผลผลิตนะฮะผลผลิตล้วนๆเลยนะครับพี่น้องครับ ต้นน้อยๆนะฮะต้นน้อยๆเบื้องพี่น้องครับผลผลิตนะฮะ นี่ครับ นะครับ เอาเบิดได้พี่น้องนี่เอาเบิดเลยแม่บ้านผมบ่จงเอ้ยบ่บ่ถิ่มเลยนี่ เอาเบิดพี่น้องเลยนะครับ เอาเบิดเพราะว่าเพิ่นเซ็ตฝรั่งแช่บ๊วยไปขายนะครับ เนาะ ขายในหมู่บ้านก็บ่พอละพี่น้องครับไปบ่ฮอดแม่ค้าดอกนะฮะ เฮ็ดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ยามมื้อแลงก็ไปขายผลทั้งผลสวยผล แช่บ๊วยนำนะครับพี่น้องครับเนาะผลผลิตนะ นี่ครับตอนนี้ใส่ปุ๋ยอ่าใส่สูตรสิบหก สิบหกไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะใส่สูตรสิบหก สิบหกไปแล้วนะฮะเพื่อที่จะทำการเร่งผลผลิตให้ นะครับเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ แคลเซียมสูงเฮ็ดให้ผลสวยนะครับพี่น้องครับ นะครับ รสชาติดีนะฮะบำรุงต้นบำรุง อ่าใบไปนำนะครับสูตรเสมอนะครับพี่น้องครับพูดมันบ่แม่นสิห่อแล้วง่ายๆนี่พี่น้องนี่ต้นนึงกับที่พี่น้องบ่เก่งอีหลีนี่พี่น้องเซ่ได้นี่ นี่แค่ต้นเดียวนี่เซ่เลยนะฮะ นี่ครับต้นเดียวเนี่ยหมุนลวงขวางลวงขวางอยู่นี่กูนางแม่มันก่อนเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ยไปบ่ไหวแล้วจังซี่นะครับ นี่ครับจังว่าบ่ได้จ้างติละจ้างเขาก็บ่มาได้มันแดดมันร้อนว่าซั่นเพราะว่าเขาจ้างเขาก็ต้องจ้างเป็นรายวันถ้าจ้างเหมามันก็จุกจิกครับพี่น้องครับมันต้องแบ่งกระดาษสั่งกระดาษเป็นกิโล โน่นนี่นั่นร้อยละจังสั่นร้อยละจังสี่นะฮะ สาหรือเร็วเขาก็ห่อไปเองนี่ล่ะ อ่าพอดีว่า มีแขกเพิ่น คนบ้านไกลเรือนเคียงเพิ่นมาหาหนูเพิ่นเอิ้นถามเนาะพี่น้องเนาะ คือ เฮาสิให้มันดก ส่ำใดก็ได้ครับพี่ลังฝรั่งกิมจูแต่ว่าอย่าให้มันดกใส่หน้าแล้งหลายนะฮะเพราะว่า อากาศมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ การห่อเนี่ยมันต้องใช้เวลาห่อเฉพาะยามเช้ากับยามแลง นะมันเฮ็ดให้เฮาเมื่อยนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนน่ะสิเอาดกส่ำใดก็เอาดกไปโลดนะครับพี่น้องเนาะหนึ่งคือระบบน้ำมันเพียงพอนะฮะ ระบบน้ำเพียงพอนะครับพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือเฮาบ่ค่อยได้กำจัดปรสิตเพราะว่าฝนมันตกมาสะล้างพวกเพลี้ยแป้งพวกเชื้อรา น้ำค้างราดำนะครับพี่น้องครับ พวก อ่าเพลี้ยขาวจักจั่นเพลี้ยขาวแมงวีหมู่นี้นะครับพี่น้องครับมันสู้ฝนบ่ได้นะฮะ สิเอาดกปานใดก็ได้ อันนี้แค่สิบเอ็ดเดือนพี่น้องเอ้ยนี่ แต่พี่น้องไปปลูกยางพาราจังสันนะพี่น้องใส่เวลาเจ็ดปีจังสิได้กรีดลาในช่วงเวลาหกปีแล้วเฮาสิไปเฮ็ดหยังกินแล้วบัดนี้ กรีดปีที่เจ็ดปีแรกบ่แม่นว่ามันสิออกไหลรั่วไหลร่วงคือน้ำในโอ่งครับพี่น้องเอ้ยนะครับบ่แม่นสิออกไหลรั่วไหลร่วงคือน้ำในก๊อกนะฮะ กรีดก็ต้องทะนุถนอมหน้ายางครับปีแรกเนาะปีสองก็ยังทะนุถนอมอยู่ปีสามก็ยังทะนุถนอมอยู่พี่น้องครับปีสี่ปีห้า จังเริ่มลงลึกแหน่จังหน่อยนะครับเปลือกเริ่มหนาเนาะ ก็จังสิได้กินได้อยากแน่นะครับโอ้ย ก็บ่ได้ว่ายางบ่ดีนะครับพี่น้องเนาะมันก็มีขึ้นมีลงเขาตั้งราคาเองบ่ได้นำนะฮะ เบาทัดผ่านมาเบิดละพี่น้องนะฮะตื่นตั้งแต่ หกทุ่มตีหนึ่งพี่พี่น้องก็ไปกรีดจนฮอดสองโมงเช้านะครับกลับมานอน ห้าโมงหกโมงเช้านะครับห้าโมงหรือเที่ยงผมจึงลุกไปหยอดน้ำกรดอีกเทื่อนึงนะฮะในช่วงเฮ็ด อ่ายางก่อนเนาะถ้าเฮ็ดยางแผ่นก็โอ้ยเมื่อยกว่าหันอีก นะครับพี่น้องครับ กรีดแล้วต้องก็ฟ้าวไปเก็บเก็บแล้วก็ต้องฟ้าวมา ทำการเฮ็ดแผ่นอีกพี่น้องเลยนะครับ ถ้าสิไปปลูกอินทผลัมนะพี่น้อง เฮาไปขายแถวหมู่บ้านนะครับ ขายในบ้านนอกเฮานี่แหละพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเด็กน้อย บ่เคยกินพี่น้องจักหมากอีหยังเพิ่นว่า ฮู้อยู่ มันก็ดังมาโดดแล้วเนาะอินทผลัมแต่ว่าแต่พ่อแต่แม่เฮามันบ่เคยกินมาก่อนนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่พาเคยกินมาก่อนนะครับเนาะมันก็บ่แซ่บ สิมากัดพวดพวดยำคือฝรั่งยำคือพุทราสามรส พุทรานมสดพุทราจัมโบ้หมู่นี้แล้วก็ฝรั่งใส่ดอยใส่แดงนะครับพี่น้องมันก็คงจะเป็นไปบ่ได้นะครับเนาะ การปลูกฝรั่งกิมจูนี่มันมีข้อดีตรงที่ว่าเฮา ได้ขายในราคาที่บ่ถึงกับถูกแฮงบ่แพงแฮงแล้วก็คนซื้อเขาจะ ควักเงินง่ายที่สุดเลยเฮาเฮ็ด สองลูกยี่สิบบาทนะครับ สองลูกยี่สิบบาทนะฮะ ในลูกที่เหมาะสมนะครับ สี่ลูกโลนะฮะเฮาทำเป็นสองลูกยี่สิบบาทเฮาก็ได้โลละสี่สิบอยู่ได้แล้ว นะครับถ้าเฮาเฮ็ดโลละสามสิบ <coughs> โอ้ยสามสิบนี่มันเป็นอันใดที่จกยากเหลือเกินเงินเนี่ย มันพอกระเทือนเพราะว่ามันต้องทอนนะฮะ ถ้าว่าจักบาทละนั้นแม่ค้าเออยี่สิบบาทนะครับเนาะยี่สิบบาทจ้าโอ้ยี่สิบบาทน้ำให้ข่อยสองถุงเลยแน่นะครับพี่น้องครับบ่ต้องทอนนะฮะ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับพี่น้องครับเนาะ อ่า ก็ว่ากันไปหนึ่งคือมันดกละหลักๆเลยปลูกฝรั่งกิมจูนี่มันดกนะฮะ แต่เป็นใส่ดงใส่แดงนะพี่น้องเอ้ยนะครับคันบ่เก่งจริงอย่าสิไปเอาไปปลูกนะครับบอกตรงเลย ในเฟซในเพจเนี่ยพี่น้องนะครับ เขาเห็นเขาเฮ็ดได้เนี่ยมันแมนอยู่แต่ว่าเขาใส่เวลาโดนแห้งนะพี่น้อง ต้นเนี่ยย่างขี้ลายปลูกไปต้อง ปีครึ่งขึ้นเด้เขาจังสิสามารถ ไว้ผลผลิตได้เต็มที่นะครับปีครึ่งถึงสองปีนะฮะแต่ฝรั่งกิมจูพี่น้องปลูกไปห้าเดือนนี่ไว้ไปเลยผลผลิตเนี่ยยี่สิบสามสิบหน่วยได้เลยนะฮะ แห้งใหญ่แห้งดกนะฮะพี่น้องเนาะหลักๆเลยคือมันดูแลง่าย พี่น้องลองเอาฝรั่งใส่แดงมาเฮ็ดแช่บวยเบิ่งยามลูกมันเสียนะครับ ไม่ได้นะฮะ เอาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับว่าสิจบตั้งแต่โดนๆพุ่นละละจนค่ำจนมืดละพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ